ชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่า
ท่านเจ้าภาพใหญ่ตัวเล็ก คือเด็กชายปิลันโอดเปี้ย จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
แล้วท่านประธานสงฆ์คือพระมหาวรพงศ์กุศลชโย เปรียญธรรม9ประโยค ได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร
ติกยังเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสัมมโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุโตโกอุตปาทิยาวตีวันจะเมปิขติสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัติเตจะภควตาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุง
ก่อนที่ทุกท่านจะได้สร้างมหาทานบารมี เพื่อให้ถูกหลักวิชา ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชน กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์
ต่อจากนี้ไป เราก็หลับตา รวมใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเดิมนะจ๊ะ ให้ใจใสๆ ให้หยุดในหยุด หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง นิ่งในนิ่ง นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย
แล้วคณะเจ้าภาพจึงกล่าวอัญเชิญเทวดาและกล่าวถวายทาน
กนิฐสุทธาวาสและอรูปภพสี่ชั้น
บางสกุลจีวรานิ
บางสกุระจีวรานิ
แล้วน้อมนำผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์
ผ้าบังสุกุลจีวรอันมีเจ้าของนี้จงสำเร็จประโยชน์แก่ข้าพเจ้าในการบัดนี้
สาธุ
สลากภัตตานิ
สลาสภัตตานิ
สัปปริวรานิ
เหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
จตุปัจจยาทีนี้
จตุปัจจยาทินิอิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้า
พระนิพพานให้แจ้ง
และรับใช้งานพระพุทธศาสนา
และรับใช้งานพระพุทธศาสนา
โดยไม่มีข้อแม้
รูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
ลาภยศ
ลาภยศ
สรรเสริญสุข
สรรเสริญสุข
หลังจากนั้นเจ้าภาพทุกท่านได้น้อมนำผ้าไตรและไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์
อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน
อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน
ในระหว่างนั้นก็มีเณรเดินรับบิณฑบาตปัจจัยเพื่อต่อยอดผ้าป่า แล้วเจ้าภาพสาธุชนทั้งหลาย จึงร่วมใจกันถวายสลากภัตแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ทั้ง 80 วัดร้อยกว่ารูปด้วยความปลื้มปิติในมหากุศลใหญ่ในคราวครั้งนี้ คณะสงฆ์จึงได้เจริญพุทธมนต์และให้พรแก่สาธุชน ยังความปลื้มปิติมาให้ผู้ร่วมงานโดยทั่วหน้ากัน
คังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
ภวตุสัพพมัง
คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลังราคันตุสัพ
พเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต